ผมรู้จักนายแพทย์กระแสชนะวงศ์มาตั้งแต่สมัยผมยังอายุไม่มากนักนะครับ แล้วก็ ที่รู้จักจากชื่อเสียงของแกนั้นก็คือตอนที่แกเป็นหัวหน้าพรรค พลังใหม่ ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่เป็นแนวอุดมคติ แล้วก็เป็นพรรคการเมืองของคนรุ่นใหม่ ในยุค ในพ.ศ. 2518-2519 ซึ่งอาจารย์หมอกระแสนี่ก็เป็นคนรุ่นหนุ่มสาวในวัยนั้นเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีบุคลากรที่เป็น นักวิชาการที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งนักบริหารมากมายเข้าไปรวมอยู่ในพรรคนี้ แอบชื่นชม อาจารย์นายแพทย์กระแสชนะวงศ์นี่มาตั้งแต่ตอนโน้นนะครับ ว่าทำยังไงท่านถึงสามารถที่จะ ทำงานร่วมกับบุคลากรที่เป็น คนก้าวหน้าทั้งครูบาอาจารย์ทั้งภาคเอกชนภาคธุรกิจ อาจารย์มหาลัยได้ อย่าง แนบเนียน และเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งก็จะต้องยอมรับนะครับว่า นักวิชาการ ทั้งหลายเนี่ยเมื่อมารวมตัวรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย ต่างคนต่างก็มีความคิดของตัวเอง ก็มีความมั่นอกมั่นใจของตัวเองค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นในการที่จะรวบรวมกันให้เป็นกลุ่มก้อนเป็นพรรคการเมืองระดับพรรคการเมืองได้นั้นไม่ง่ายนัก แล้วก็จากการที่ทำงานกันนั้นเนี่ยครับ จะมีข้อสังเกตที่น่าที่จะบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานยืนยันได้เลยว่า คุณภาพของการเป็นผู้นำที่ผมเคยเห็นอาจารย์กระแสตั้งแต่สมัยที่ผมเด็กๆนั้นเนี่ย ไม่แปลกใจเลย ว่า ท่านสามารถที่จะสร้างแรงกระตุ้นการเตือนการเร่งรัดให้ผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างผมเนี่ย ได้ทุ่มเททำงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถท่านมีเทคนิคพิเศษ ในเรื่องของการที่จะกระตุ้น ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำงานอย่างทุ่มเทสุดความสามารถ อันนั้นจะเรียกว่าเป็นภาวะผู้นำก็คงจะได้ประการแรกที่สุดก็คือเห็นจะเป็นว่าอาจารย์กระแส เป็นคนที่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระเสรีเต็มที่ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่สุดก็คืออุปนิสัยของท่านวิธีการทำงานของท่านคือเปิดโอกาส ให้ผู้ที่ร่วมทำงานกับท่านไม่ว่าจะเป็น ในระดับเดียวกันหรือในระดับผู้ใต้บังคับบัญชา ได้แสดงความคิดเห็น อย่างเต็มที่ ซึ่งการแสดงความคิดเห็นออกมาอย่างเต็มที่นี้นั้นท่านจะเป็นคนที่นั่งสดับรับฟังอย่างพินิจพิเคราะห์ ตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเปิดโอกาสให้คนอื่นพูดแล้วก็ตัวเองก็มาสรุปภายหลังเพราะได้ตั้งใจไว้แล้วว่าจะคิดอย่างไร แต่ท่านตั้งอกตั้งใจดูดซับ ประเด็นต่างๆของผู้ที่แสดงความคิดเห็นออกเข้าไปในตัวท่านนะครับอย่างครบถ้วนกระบวนความ แล้วเสร็จแล้วท่านก็ใช้วิธีการในการที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นหมอ เป็นผู้ที่มีเหตุผล ในการชั่งตวงวัด เหตุผลต่างๆที่ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานของท่านนำเสนอมา อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ อันไหนมีเหตุผลอันไหนสามารถที่จะหักล้างด้วยเหตุผลใหม่ได้ อันไหนเป็นสิ่งที่เกิดความชอบธรรมอันไหนเป็นสิ่งที่เกิดความยุติธรรมอันไหนที่จะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดองค์กร ของความ เคลื่อนไหวไปข้างหน้า อันไหนจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการพัฒนาต่อไป หรืออันไหนที่จะต้องหยุด เอาไว้ก่อน เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปในวันข้างหน้า ท่านก็จะออกมาทั้งหมด ในหลังจากที่เราฟังกับเราแล้วแต่วิธีการที่ท่านจะเสนอความคิดออกมาว่าจะทำอย่างไรในอนาคตนั้นเนี่ยครับ ก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่ามาบอกว่าเอานะผมฟังคุณเรียบร้อยแล้วนะต่อไปนี้เราจะไปทางนี้นะ ไม่ใช่ ท่านก็จะบอกว่าเอาแล้วนะผมฟังคุณเรียบร้อยนะ ผมมาชั่งตวงวัดความคิดเห็นของคุณผสมกับความคิดเห็นวินิจฉัยของผมแล้วนะ ผมคิดว่าเราน่าจะเดินไปทางทิศนี้ คุณมีความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าอย่างไร หรือคุณจะมีข้อขัดแย้งท้วงติงประการใดมั่งเป็นยกที่สองขึ้นมาอีก ตอนนั้นก็เป็นโอกาสที่สองที่ผู้ร่วมงานกับท่านหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนะครับ จะได้นำเสนออีกครั้งหนึ่งถึงเหตุถึงผล หลังจากเกิดการสังเคราะห์แนวทางปฏิบัติ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัตินำไปสู่การออกคำสั่ง ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชา อันนั้นคือเป็นสิ่งแรกที่เป็นคุณสมบัติพิเศษของท่านนะครับ สิ่งที่สองก็คือว่า ท่านเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่น แม้ว่าจะเด็กเล็กผู้ใต้บังคับบัญชาในระดับล่างสุด หรือพนักงานโดยทั่วไปซึ่งเป็นพนักงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางวิชาการใดๆ พนักงานบริการทั่วไปใครก็ตาม ท่านเป็นคนที่ให้เกียรติและไม่ใช่ให้เกียรติโดยการพูดจาไพเราะเพราะพริ้ง แต่เพียงอย่างเดียว เป็นการให้เกียรติโดยที่สดับจับฟัง การแสดงออกของบุคลากรเหล่านี้ให้ท่านได้ฟังให้ท่านได้นำไปคิดต่อ อันนี้ก็เป็นบุคลิกอันที่สองนะครับ บุคลิกอันที่สามก็คือว่า หลายครั้งในภาวะที่เกิดการวิกฤตขึ้นมาเนี่ย ท่านจะเป็นผู้ที่นำเสนอความคิดเห็นว่าเราจะสามารถเอาชนะวิกฤตเหล่านี้ได้เนี่ย ด้วยวิธีการอาศัยความสามารถของคนแต่ละคนใน ส่วนงานที่ท่านรับผิดชอบอย่างไร อันนี้ถ้าผมว่าเรียกเป็นภาษา อังกฤษก็จะเรียกว่าเป็น strategic planning คือวางแผนในเรื่องของยุทธศาสตร์ ว่าจะให้ใครทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนและอย่างไร แต่ก็เช่นกันครับไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะสั่งการแต่เพียงอย่างเดียวเกิดขึ้นจากการขอความคิดเห็นของคนว่าถ้าเผื่อเราจะมี strategic planning อย่างนี้ น่าจะมีความเหมาะสมมากน้อยประการใดเป็นต้นนะครับ อันสุดท้ายที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่า เนื่องจากท่านเป็นคนที่มีความรักความอบอ้อมอารี ประกอบกับความ เข้มแข็งของการออกคำสั่งพร้อมกันไปในตัว หายากนะครับในการที่จะมีคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวแต่ในขณะเดียวกันเมื่อปฏิบัติการหรือนำคำสั่งไปปฏิบัตินั้นปฏิบัติการอย่างเคร่งครัด เข้มงวด กวดขัน ครับ ซึ่งท่านมี บุคลิกเหล่านี้ และท่านก็พูดอยู่เสมอว่า ผู้นำที่ดีคือผู้ที่สามารถจะตามผู้อื่นได้ ไอ้ข้อคิดอันนี้แหละมันสะท้อนให้เห็นถึงความ ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีให้เกียรติผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา ก็คงจะเป็นบุคลิกที่ผมได้กล่าวเอาไว้ทั้งหมด4ข้อนี้ทั้งหมดครับ